นะวันนี้วันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2564 เนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันเกิดสิริอายุ 95 ปี บางคนบอก 94 นะครับนะ 95 ปีหลวงปู่เฮงประภาโส นะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าวาดวัดบ้านด่านช่องจอมหรือวัดพัฒนาธรรมาราม บ้านด่านช่องจอมอยู่กาบเชิงสุรินทร์นะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นศิษย์สืบทอดพุทธาคมหลวงพ่อคงสุวรรณโน นะเจ้าอาวาสวัดวังสับปะรดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับนะท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งเขาสมิง นะอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงมากรูปหนึ่งของภาคตะวันออกเป็นพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยกับหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับอันนี้คือนะอาจารย์ของหลวงปู่เฮงนะครับ นะ ก็กราบถวายมุทิตาสักการะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล นะพิภพจงอภิบาลบำรุงรักษาให้หลวงปู่เฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์อยู่เป็นร่มโพ นะใบใหญ่ร่มไทรของลูกหลานต่อไปนานๆนะครับทีมข่าวกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวร่วมแสดงมุทิตาสักการะเนื่องในวันมงคลนี้นะครับนะหลวงปู่เฮงประภาโสครับนะ ขุนแผนพายจันทิมาหลวงปู่เสาถาวโลวัดป่าเมธีธรรม นะศรีสะเกษน่าเก็บไหมครับนะหลวงปู่เสาเนี่ยมีคนเคยไปหาท่าน ท่านเมตตามากแล้วถามว่าองค์นี้น่าเก็บไหมผมว่าก็เก็บได้ฮะน่าเก็บได้ว่าแนวขุนแผนเนี่ย นะวัตถุมงคลแนวขุนแผนในต่างประเทศเขานิยม นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเก็บเพื่อ นะเพื่อใช้พุทธคุณก็ได้จะเก็บไว้สำหรับนะถ้าเรามีนะมีลูกค้าหรือมี นะผู้ที่ต้องการในต่างประเทศเราก็สามารถจะไปนะจะไป โพสต์บอกกล่าวเขาได้แล้วเขาจะซื้อไม่ซื้อนี่ก็เป็นเรื่องของเขานะครับแต่ขุนแผนก็น่าสะสมนะครับนะของหลวงปู่เสาที่ท่านบอกเนี่ยนะครับพายจันทิมาหลวงปู่เสาถาวโรวัดป่าเมธีธรรมารามศรีสะเกษเก็บได้ครับนะเพื่อนพ้องขอข่าวหนุมานมหาปราบไพรีหลวงปู่บุญมาครับนะก็มีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ นะมีความเคลื่อนไหวอยู่วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยมวลสารเขานี่นะไหนๆท่านนะผมมีเขาส่งตัวอย่างมาให้ผมอะนะส่งตัวอย่างมาให้ผมโชว์ในรายการเนี่ย นะเป็นเนื้อมหาชนวนนะเนื้อมหาชนวน นะครับก็ นะถ้าดูขนาดนะครับดูขนาดเนี่ยไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกำลังดีนะดูแล้วเนี่ยให้ผมกะนะผมกะเนี่ยสูงประมาณ2เซน นะประมาณ2เซนนะครับนะใต้ฐานเขามีอุดมวลสารแล้วก็อุดนะอุดตะกรุด นะมวลสารกับตะกรุดนะ มวลสารที่เอามาหล่อหลอมเนี่ยโอ้โหเขาสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับนะพวกมวลสารพวกนะ วัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ผ่านนะผ่านพิธีต่างๆนะครับที่เป็นโลหะเป็นมวลสารแล้วก็แผ่นจานแผ่นเป็นมงคลเขาก็มาหล่อหลอมเดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยเมื่อก่อนการหล่อหลอม นะโลหะต่างๆเนี่ยมันบางโลหะมันผสมกันนะผสมกันไม่เข้าอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีกรรมวิธีเนี่ยผสมโอ้โหนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาใช้ไฟใช้อะไรแป๊บเดียวหลอมเป็นน้ำเลยนะครับสามารถที่จะมาเทแล้วหล่อเป็นองค์แบบนี้ได้นะส่วนมวลสารมีทั้งมวลสารที่เป็นชนวน นะชนวนแล้วก็นะมวลสารที่เป็นผงนะเป็นผงต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็ไปบดไปพีคุณจิรัน เห็นคนเอาเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อทองไปลองยิงครับอ๋อเหรอฮะ เดี๋ยวนี้เขามีอย่างนี้ นะเขามีอย่างนี้นะครับก็คือเอาวัตถุมงคลเนี่ยไปลองนะไปลองทดสอบแล้วไปยิง จริงๆเนี่ยนะครับ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะหลวงปู่แพ้ววัดลางหมันท่านก็พูดนะเมื่อก่อนเนี่ยวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วเนี่ยเอาไปลองมากที่สุดเลย เอาไปลองยิงเนี่ยมากที่สุดเลยทำไมถ้าวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วถึงไปลองยิงกันมากเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์หลวงปู่แพ้วเนี่ยเป็นทหารตำรวจเยอะมาก เป็นทหารตำรวจเยอะมากนะครับแล้วก็นะมีหลายคนเนี่ยเขานำวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้ววัดลางหมันไปใช้แล้วก็นะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับนะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เรื่องเนี่ยลักษณะแบบนี้ เรื่องของยิงไม่เข้าอะไรพวกนี้นะครับเขาก็เลยทดสอบนะก็มีการเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่แพ้วไปทดสอบและลองยิงนะยิงแล้วปืนเนี่ยนะครับมันไม่ลั่นนะฮะปืนไม่ลั่น นะครับแล้วก็เป็นที่มาของเนี่ยแหละครับวัตถุมงคลของนะหลวงปู่แพ้ววัดหลางหมันที่ได้รับความนิยมนะครับก็เอาไปทดลองแบบนี้แต่ว่าท่าน ไม่เห็นด้วยกับการไปลองนะครับนะเกจิทุกรูปแหละ นะเวลาที่ท่านให้วัตถุมงคลไปท่านบอกว่าอย่าเอาไปลองนะอย่าเอาไปลองเพราะวัตถุมงคลน่ะเอาไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจอย่าไปทดสอบนะทดสอบเนี่ยบางทีนะครับมันเหมือนกับเราตั้งใจอะนะถ้าพูดถึงว่าพระท่านมีชีวิตเนี่ยเหมือนกับเราสังหารเลยนะ เหมือนกับเราสังหารท่านเลยนะ เพราะว่าถ้ายิงออกเนี่ยกระจุยนะผมจะบอกให้นะเหมือนกับสังหารท่านเลยนะครับ นะแล้วบางคนเนี่ยไม่ใช่ลองแบบยิงแบบนี้เพื่อจะไม่ให้นะจะออกไม่ออกนะบางคนน่ะเอาไปแขวนกับสัตว์มีชีวิตน่ะ นะคุณคิดดูแล้วกันบางคนไปแขวนคอไก่ไปแขวนกับสัตว์อย่างเงี้ยแล้วก็ลองยิงอ่ะ นะบางรุ่นมีกระจุยเลยนะกระจุยเลยนะครับนะสัตว์ตายเลยนะครับกระจุยเลย นะอย่างเนี้ยฮะ นั้นตรงนี้นี่นะครับไม่สมควรที่จะไปลองนะฮะนะไม่สมควรจะไปลองนั้นถ้าอย่าไปลองนะฮะอย่าไปลองนะครับ นะไม่ดีหรอกนะครับนะของแบบนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะครับ นะอย่าไปลองยิงกันเลยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคือการทดลองเนี่ยนะครับ คือคลิปแบบนี้มีคนสนใจเยอะแล้วเข้าไปดูกันเยอะพอทดลองปุ๊บเนี่ยพอคลิปปล่อยคลิปออกมาคนก็ฮือฮานะครับแต่ผมว่า จริงๆผมอยากให้เป็นธรรมชาตินะครับประสบการณ์ก็เป็นธรรมชาติหมายถึงว่าถ้าคนนั้นเนี่ยรอดตายจากอุบัติเหตุรอดตายจากการโดนลอบยิงหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นแบบธรรมชาติไม่ใช่เราไปทดลองแบบนี้นะครับ เนี่ยวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับที่ออกที่วัด ปราสาทนนทบุรี ตอนนี้กระแสมานะกระแสมาดีพอสมควรทีเดียวนะครับนะกระแสมาดีพอสมควรทีเดียวนะใครที่สนใจในการสั่งจองก็สั่งจองกันได้เขามีหลากหลายนะครับนะมีทั้งเหรียญมีทั้งพระบูชามีทั้งเลสนะครับ นะท่านก็ไปดูได้นะครับ นะนี่ สมเด็จธงชัยได้เมตตาจารย์อัคระยันนะครับ นะเจ้าประคุณสมเด็จมหารัชมงคลมุนีนะครับสมเด็จธงชัยเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพได้เมตตาจารย์อัคระลงบนแผ่นชนวนมวลสารเพื่อจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยปาสาธิโกรุ่นรวยเงินล้านเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนวัดปราสาทนนทบุรี เพื่อสนับสนุนงานสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์และช่วยเหลือผู้ประสบภัยโรคโควิด -19 นี่ครับนะ สมเด็จธงชัยนะครับก็จารอักขระยันลงบนแผ่นนะที่จะไปหล่อหลอมแล้วปั๊มเป็น นะวัตถุมงคลนะครับนะท่านก็อธิษฐานจิตให้เนี่ยครับ แล้วก็ นี่แผ่น นะแผ่นจานนะครับนะแผ่นจาน นะส่วนวัตถุมงคลนะครับนี่นะหลวงพ่อรวยนะครับนี่พระอาจารย์แก้วนะครับพระอาจารย์แก้ว นะเจ้าอาวาสวัดตะโกมอบชนวนมวลสารให้นะมาหล่อหลอมด้วยนะครับแล้วก็จะมี นี่ครับวัตถุมงคลนะมีนะรูปเหมือน นะรูปเหมือนขนาดบูชาขนาดห้อยคอมีเหรียญมีเลสนะเขามีครบนะครับรุ่นนี้ นะมีครบทีเดียวเลสสวย นะเลสสวยมากนะครับนี่นะเลส หลวงพ่อรวยออกวัดปราสาทนนทบุรีฮะ อันนี้เป็นขนาดบูชา นะขนาดบูชาหลวงพ่อรวยขนาดบูชาแล้วก็ขนาดลอยองค์แล้วก็เหรียญนะฮะ นะส่วนเหรียญลงยา นะครับสวยทีเดียวอันนี้เป็นเนื้อลงยานะครับ นะเนื้อลงยา นี่นะลอยองค์นะลอยองค์นะครับหรือรูปเหมือน นะขนาดห้อยคอนะครับ นะมีครบเลยนะครับนะมีครบแล้วเหรียญก็ทำสวยมากนะเหรียญออกแบบได้สวยฮะ ลงยาเนียบนะเก็บงานได้ดี ใครสนใจก็ นะสั่งจองกันได้นะครับสั่งจองกันได้ นะไปที่ เพจนะเพจของวัดปราสาทหรือไปที่วัดปราสาทก็ได้นะไปที่วัดปราสาทจังหวัดนนท์เนี่ยนะครับไปที่สำนักงานเนี่ยไปสอบถามข้อมูลไว้ก่อนได้นะครับ นะส่วนพระขุนแผน นะพระขุนแผนเนี่ย มีเสน่ห์เหลือเกินนะออกมาได้เรื่อยๆนะครับพระขุนแผนเนี่ย นะออกมาได้เรื่อยๆนะพระขุนแผน เศรษฐีพายกุมารนะเศรษฐีพายกุมารหลวงพ่อทอง นะสุทธสีโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา นะเมตตาประสิทธิ์ประสาท นะวิชาอาคมกดพิมพ์ปฐมฤกษ์ นะพระขุนแผน เศรษฐีพายกุมารซึ่งจะเปิดให้สั่งจองในเร็วๆนี้นะครับ นะนี่นะ หลวงพ่อทองฮะนะหลวงพ่อทอง ท่านที่ถามเข้ามานะครับว่าเปิดจองเมื่อไหร่เนี่ยนี่ท่านกดพิมพ์นำฤกษ์นะครับ นะเร็วๆนี้นะครับ coming soon นะเร็วๆนี้นะครับเปิดจองนะครับนะเร็วๆนี้นี่นะกดพิมพ์นำฤกษ์ นะครับ หลวงพ่อทอง นะวัดบ้านไร่นครราชสีมานะครับ คุณชัยยศ จองเหรียญเจริญพรหลวงพ่อสุรินทร์ได้จากไหนได้บ้างครับอาจารย์ นะเดี๋ยว ผมเอาข้อมูลมาบอกแล้วกันนะครับนะผมยังไม่รู้รายละเอียดว่าจะจองได้ที่ไหนบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสอบถามคุณแดงด้วยว่าคุณแดงเขาเปิดจองหรือเปล่ารุ่นนี้นะฮะ คุณต้องหลวงปู่นะคุณบุญหนากดไลค์กดแชร์ครับ คุณสุพัฒน์สวัสดีครับชัยกลางสวัสดีครับประสบการณ์หลวงพ่อสุรินทร์ดีมากเลยครับแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายดีครับ นะคุณคี นะสิงคโปร์ติดตามทุกวันทุกคืนครับนะสิงคโปร์นะครับ คุณธนภพ ผมเคยเห็นการลองปืนยิงแล้วเมื่อ40 ปีก่อน มีไม่กี่เหรียญครับหนึ่งในนั้นมีหลวงพ่อไปวัดกำแพงหลวงพ่อทาวัดพเนียงหลวงพ่อดวงวัดราชลังสรรค์แต่คนลองปืนมักมีมรสุมในชีวิตอุปสรรคเสมอมีบางคนที่ไปขอขมากับหลวงพ่อเหล่านั้นยังพออยู่รอดปลอดภัยเนี่ยฮะ แล้วเขาเห็นกันจริงๆนี่ผมว่านะครับ นะคุณธนภพเนี่ยเขานะเป็นนักสะสมแล้วก็นะค่อนข้างจะนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะจะเห็นประสบการณ์แบบนี้มา แล้วผมเห็นจริงๆนะครับเหมือนที่ท่านพูดเนี่ยผมก็เห็นนะบางคนที่ทำแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างคนที่ปลอมพระเนี่ยนะมาพูดให้ผมฟังเลยนะชีวิตเนี่ยไม่เจริญเลยตกต่ำแล้วก็มีปัญหาแล้วไม่ได้ตกกับตัวเองฮะมันไปตกกับญาติฮะตกกับพ่อกับแม่ตกกับคนอื่นอะไปตกกับญาติพี่น้องนะฮะอย่างนั้นน่ะ เขาพูดเองนะครับผมไม่ได้พูด นะเขาบอกว่านะปลอมพระเนี่ยนะอยู่ๆก็นะพ่อไม่สบายแม่ไม่สบายพ่อป่วยพ่อล้มป่วยไม่ทราบสาเหตุอะไรแบบเนี้ยนะครับเขาก็เล่าให้ฟังนะในเรื่องพวกนี้บางทีไม่เชื่อก็ไม่ได้นะครับนะบางอย่างทำแล้วเนี่ยมันเข้าตัวนะและอย่างการไปทดลองยิงอะไรแบบนี้อย่าทำเลยครับนะอย่าทำให้มันเป็นให้มันเป็นประสบการณ์จริงๆประสบการณ์ตรงเนี่ยนะพระเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำ ไม่ต้องไปทำสถานการณ์ขึ้นมาไปสร้างสถานการณ์ขึ้นมานะผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะฮะนะเอาพระไปยิงอย่างเงี้ยแล้วคุณคิดเดี๋ยวว่าจะนะถ้ายิงออกขึ้นมาล่ะ นะก็เหมือนกับว่าแหมนะฮะมันเหมือนกับอาหารท่านเลยนะครับนะเหรียญน่ะ นะ